ส่วนใครอยากจะ เรียนวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศคือการให้เงินทำงาน เราไม่ได้ทำงานด้วยตัวเอง เราเอาเงินให้ทำงานทุกๆนาทีทุกๆวัน1 ปีหาเงินได้เป็นล้าน แต่ถ้าคุณผู้ชมได้เรียนกับผม เงินที่ลงทุนไปในการเรียน มันจะกลับมามหาศาล นะครับมากกว่าเท่าตัวแล้วกัน ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้เงินทำงานแล้วมีเงินมากกว่าดอกเบี้ยในธนาคารแล้วไม่มีความเสี่ยง แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าค่าทองไปซื้อมาเงินจะได้ไหมทองลด ขาดทุน เคยมีคนรู้จักผม พี่ผู้หญิงท่านหนึ่ง ก็ไปซื้อทองมา ซื้อมา60 บาท ซื้อเยอะมากมากกว่านั้นด้วยซ้ำลงทุนไป 20-30 ล้าน เงินทั้งชีวิตเลยแล้วก็ไปยืมคนไปยืมแม่ยืมคนนู้นคนนี้มาแล้วก็ไปซื้อทอง เชื่อไหมครับเงินที่ลงทุนไป เกือบ60 ล้านบาท เหลือเท่าไหร่รู้ไหมครับ เหลือไม่ถึง12 ล้าน และนี่แหละเขาเรียกว่าภาวะเงินค่าทองตก แล้วก็เครียดต้องหาเงินมาจ่ายเพราะไปบอกเขาว่าเดี๋ยวจะให้เงินดอกร้อยละ 7ร้อยละ 7แต่นี่คือเขาทำกับพี่น้องกับแม่เขา ถามว่า สิ่งที่มันมีความเสี่ยงอย่างเงี้ยทองนะมันมีคุณค่ามีมูลค่าแต่ มูลค่าของเงินอะ ไม่ได้ดั่งหวัง หมดไปเกือบ60 ล้านบาท ไปขาย หลังจากนั้นช่วงนั้น3 ปีให้หลังที่เขาถือทอง เขาขายได้เลยแค่12 ล้าน เครียดมาก แต่ทำไมรู้ไหมครับ เขารู้วิชาแลกเปลี่ยนเงินตรา เขาเงิน12 ล้านไปขายคืน นะ แล้วเขาได้เงินกลับมา100 ล้าน12 ล้านเขาปั้นเงินได้ถึง100 ล้าน ฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดก็คือ การแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศคือการเอาเงินสดไปแลกเงินสดกลับมา แล้วเรารู้ว่าเราทำกำไรเท่าไหร่ ฉะนั้นเวลาเราทำกำไรเรารู้ว่าเงินในกระเป๋าเราจะเพิ่มมูลค่าเท่าไหร่แล้ว นี่คือมหัศจรรย์ ลองนึกสภาพถ้าคุณผู้ชมมีเงิน1 ล้านเหรียญสมมุติกำไรบาทหนึ่งก็1 ล้านบาท กำไร3 บาทก็3 ล้านบาท ฉะนั้นเห็นไหมครับว่าเงินไม่มีวันที่จะตก แต่ถ้าเราซื้อทอง ลงทุนไป20 ล้านบาทขายได้15 ล้าน17 ล้านขาดทุนทันที นี่คือวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศส่วนวิชาฝากเงินต่างประเทศแตกต่างตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปหาเงินสด แต่เราใช้การโอนเงินระหว่างประเทศเพื่อทำกำไร ที่สำคัญที่สุด เราโอนไปบัญชีของเราที่ต่างประเทศ เราโอนกลับมาบัญชีของเราที่ต่างประเทศหรือในประเทศไทย มันก็ยังเป็นบัญชีของเรา ฉะนั้นเหมือนกับเราโอนเงินให้ลูกให้หลานอ่ะหรือว่าโอนเงินใช้ตัวเองแหละ แต่เป็นการโอนเงินที่เพิ่มมูลค่าของเงิน